ปัญหายาเสพติดดิฉันขอเริ่มที่เสหิ คำถามคือยาเสพติดที่เข้าตะเข็บชายแดนอะทำไมมันแก้ไม่ได้คะ
วันนี้ประเทศเพื่อนบ้านเรามีปัญหาภายในประเทศ สู้รบกันการหาทุนง่ายที่สุดของผู้ที่ต้องการ ใช้ทุนในการต่อสู้เนี่ยง่ายสุดก็คือการผลิตยาเสพติด เรามีการซีลชายแดนการจับกุมยาเสพติดนั้นเยอะมากสูงเป็นประวัติศาสตร์เลยในประเทศเราเองนะครับ ก็ยังมีบุคคลอยู่บางส่วนนะครับ ซึ่ง รับตรงนี้เข้ามาเพื่อมาสร้างรายได้วิธีการที่เราจะแก้ได้จริงคือการสร้างชุมชนเข้มแข็ง
ความมั่นคงกองทัพต้องทำยังไงทำไมชายแดนถึงมียาเสพติดเข้ามาได้มากขนาดนี้
ในการที่จะปิดกั้นต่างๆเนี่ยทหารเนี่ยพยายามทำที่อย่างหนักแล้วนะครับที่ทำได้ แต่ผมบอกให้เลยว่าจะซีนยังไงก็ตามคนจ้องมันก็จ้องเข้ามาตลอดเวลา
มาที่คุณชัยวุฒิค่ะ
เป็นหน้าที่เราต้องช่วยกันส่งเสริมให้หน่วยงานที่อยู่ที่ชายแดนเนี่ยเข้มแข็งขึ้น มีอุปกรณ์ทันสมัยขึ้นอีกส่วนหนึ่งเรามองแต่ supply ไม่มองที่ demand ไงวันนี้มันมีปัญหาที่คนเสพเยอะเพราะ ผู้เสพคือผู้ป่วย ไม่มีโทษ คนก็เสพไปเอายาเสพกลับมาบ้านก็เสพต่อ เพราะว่ากฎหมายเราไม่ได้รุนแรงเหมือนประเทศอื่นๆ
ถ้าให้เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจทำตามหน้าที่ของเขา โดยไม่มีมือมืดไปแทรกแซงเนี่ยผมเชื่อว่าเอาอยู่และจัดการได้ ผมพูดตรงๆเลยว่าลีมันคือแป้ง ในเนี้ย ผมถามคุณชัยวุฒิเลยว่าเชื่อหรือว่ามันคือแป้งจริงๆแล้วถ้าเกิดเอามันคือแป้ง แล้วยังเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในรัฐบาลแบบนี้คุณจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ยังไงและที่สำคัญที่สุดสวทรงเอพันตำรวจโทมานะพงศ์ พนักงานสอบสวนออกหมายจับตามกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างปรากฏออกหมายจับตอนเช้าปรากฏตอนบ่ายถูกเรียกให้ไปถอนหมายจับอย่างนี้ไงครับเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหายาเสพติดได้เราจับได้เยอะจริงครับเสหิแต่ปัญหาคืออะไรฮะที่อยู่ในคุกคือ 80% เนี่ยเป็นรายย่อย แล้วก็มีข้อกล่าวหาต่างๆนานาว่า ยาที่เอามาขายนะเนี่ยจับแล้วเนี่ยเอามาเวียนอีกข้อเสนอเดียวที่คิดว่าจะแก้ปัญหายาเสพติดได้และสำคัญที่สุดคือการปฏิรูปตำรวจเท่านั้น
ก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็เป็นวาทกรรมก็พูดเรื่องเก่าเรื่องที่เราก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับปัจจุบันนี้ มันไม่ใช่ solution นะ
เอาอย่างนี้
เบา
ใจเย็นๆใจเย็น
เดี๋ยว
หยุดก่อนหยุดก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้
หยุดก่อนหยุดก่อน
ครับ
ยังไงนะ
ก็คือผมบอกไงว่า
เป็นวาทกรรม
solution ที่ผมพูดคือการ seal ชายแดน ป้องกันไม่ให้ยาเสพติดเข้ามา เขาก็ไปวาทกรรมเรื่อง
ค่ะ
มันคือแป้งเรื่องสวทรงเอมันก็ฟังซ้ำๆอ่ะแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดกันไงคือมันเป็นวาทกรรมให้คนเคลิ้มไปใช่ไหม
เกี่ยวสิครับ เกี่ยวสิครับ ก็ผมถามคุณชัยวุฒิว่า
เพราะว่าแล้วเจ้าหน้าที่คนไหนเอาเงี้ยเจ้าหน้าที่คนไหนในคนไหนรัฐบาลไปทำคุณก็พูดมาดิ
นี่เห็นไหม ผมพูดมันคือแป้งเนี่ยเป็นวลีที่พูดอยู่ในสภาจริงๆถ้าจะแย้งผมต้องเอาข้อมูลมาแย้งไม่ใช่มาพูดคำว่าวาทกรรมลอยๆแบบนี้
คือเรากำลังพูดเรื่องยาเสพติดลักลอบเข้ามาที่ชายแดนเขาไปพูดว่ามันคือแป้งคือมันเป็นเคสในการพิจารณาไว้วางใจซึ่งเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่หลายปีมาแล้วแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันไงนี่คือวาทกรรม
ก็ผมตอบไงว่าถ้าให้เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจทำหน้าที่ของเขาจะแก้ปัญหาได้ถูกไหม ผมก็ตอบคำถามของคุณชัยวุฒิแล้วแต่ผมถามคุณชัยวุฒิจากหัวใจอ่ะมันคือแป้งอ่ะคุณชัยวุฒิคิดว่ามันเป็นแป้งจริงๆหรือเปล่าตอบประชาชนดิ ตอบสิ
อยากตอบไหม
เชื่อเปล่าว่ามัน
มันผ่านไปแล้วเรื่อง
ไม่
คือแป้ง
มันจบไปแล้ว
เอานะไม่เอานะ
จบไปแล้วจบไปแล้วจบไปแล้ว
อ้าวไม่ตอบอ้าว
อ่ะ
ผมรู้นะลึกๆคุณก็ไม่
ไม่เอานะ
คือ
เชื่อหรอก
อ่ะ
ผมก็มีวาทกรรมของผมแต่ผมไม่อยากพูด
วาทกรรมครั้งที่3มาแล้วครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ถึงเวลาก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้คุณสามารถกับ
เอาไว้ถึงเวลาก่อน
พอตอบไม่ได้ก็บอกวาทกรรม
คุณหมอ อ่ะ
ตายแล้วว่ะ
เชิญค่ะคุณหมอ
จริงๆจะไม่อยากพูดในนามฝ่ายค้านนะเพราะว่าจะเตรียมตัวไปเป็นรัฐบาล คือ คำถามคุณ
ได้
Jomquan ว่าทำไมมัน
ค่ะ
ปิดกั้นชายแดนไม่ได้นะครับทุกคนก็บอกว่าอยากจะซีลที่ชายแดน
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับคุณ Jomquan ครับ ชายแดนเนี่ยมันเป็นรั้ว ถ้าจะ ป้องกันปราบปรามนะครับยาเสพติดได้เนี่ยรั้วชายแดนต้องไม่ผุ ขณะนี้รั้วชายแดนมันผุเข้ามารั้วจังหวัดก็ผุรั้วอำเภอก็ผุรั้วชุมชนก็ผุรั้วครอบครัวก็ผุผุหมดแล้วตอนนี้ นะครับในยุคนี้มันผุหมดเพราะฉะนั้นกลับมาตรงที่ชายแดนเนี่ย ดูสองส่วนครับส่วนที่หนึ่งไอ้ตัวยาที่นำเข้าเป็นเม็ดยา ตรงนี้ก็ยังมีอยู่แน่นอนครับแต่ ยุคใหม่เนี่ยการผลิตยาเสพติดนะครับมันไม่เหมือนเดิมแล้ววิวัฒนาการมันดีมากเทคโนโลยีมันดี เขานำเข้าสารตั้งต้นนะครับที่ผ่านชายแดนถูกต้องตามกฎหมายคุณจะไปซีลได้ไง เขาเอาโซเดียมไซยาไนด์เข้ามาผลิตในประเทศ ไอโซเดียมไซยาไนด์เนี่ยที่เขาใช้ในทำเหมืองแร่ใช้เป็นองค์ประกอบของยาฆ่าแมลงเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยชั่วโมงผลิตได้ 2,700 นะครับเม็ดขณะนี้เนี่ย เทคโนโลยีการผลิตมันขึ้นไป 288,000 เม็ดต่อชั่วโมง งั้นรั้วมันเลยพังหมดถ้าจะซีลนะครับหนึ่งเนี่ย รั้วบ้าน ซีกในเราต้องเข้มแข็งทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องไม่ใช่เพราะตำรวจไม่ใช่เพราะทหารนะครับ ทั้งฝ่ายที่ทำงานเรื่องด่านศุลกากรต่างๆองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งจับมัน ปฏิรูปทั้งหมดเลย ต่างประเทศก็ต้องเข้มแข็งครับเปิดเจรจาเหมือนคุณยิ่งพูดเนี่ย3 ปอนะ ไม่ใช่3 ปอนั่นนะ3 ปอปราบยาเสพติดป้องกันปราบปรามเปิดเจรจาแล้วเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย
คุณสามารถค่ะ
ครับ ผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ย 90% คือคดียาเสพติด เรามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับมีพระบัญญัติยาเสพติดพระบัญญัติป้องกันปราบปรามยาเสพติดพระบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดปัญหาเพียงนิดเดียว ว่าผู้รับผิดชอบทั้งหลายเนี่ย มันจะต้อง เข้มงวดกวดขันที่จะต้องร่วมมือกันปราบ ผมอยู่ใกล้ชิดกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นเนี่ยเขาบอกเขาพร้อมที่จะเป็นหูเป็นตาพร้อมที่จะปราบแต่เวลาเขาจับแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปส่งให้เจ้าหน้าที่เอาเจ้าหน้าที่กระทำกันดีท่าไหนไม่รู้เดี๋ยวก็ปล่อยกลับมาเขาก็เป็นห่วงสวัสดิภาพของเขาเองบางทีเนี่ยไปเจอผู้เสพก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนจะมีศูนย์ตรงไหนที่จะแก้ปัญหาได้จริงจังนะฮะขณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
บางเรื่องเราไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์หรือนำมาใช้แต่ก็ใช้ไม่เต็มที่เช่นพระบัญญัติยาเสพติดมาตรา 100/2 เนี่ยที่บอกว่าจับได้รายเล็กรายน้อยถ้าเขาให้การเป็นประโยชน์ต่อเจ้าพนักงานสามารถจะไปถึงผู้ผลิตรายใหญ่ได้
ค่ะ
ศาลก็อาจจะพิจารณา ลงโทษเขาต่ำกว่าโทษที่กฎหมายกำหนดก็ได้คือผมว่าเมื่อเราไปอยู่ในคณะรัฐมนตรีนะครับการผลักดันเรื่องนี้ก็มีโอกาสที่
แต่ภูมิใจไทยก็อยู่นะคะ
ก็วันนี้ อยู่ใช่ นะครับวันนี้มีปัญหาที่ตระหนักกันแล้วฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถึงเวลาเนี่ย
เสริมกัญชาทำไมอ่ะ
มันเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเข้ามาแก้ไข
เชิญคุณนรภัทรค่ะ
ตามที่เสหิพูดเนี่ยมันชัดเจนว่าตะเข็บชายแดนเราเนี่ยมันมีทั้งด่านและมันมีช่องทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเข้าไปใช้ กำลังจำนวนคนมากๆเข้าไปสำรวจตรวจสอบตะเข็บชายแดนที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันยากแต่วันนี้ถ้าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาเราใช้กล้องนะครับที่จะไปตั้งบริเวณรอบชายแดนใช้ภาพเอ็กซเรย์หรือ ภาพถ่ายทางดาวเทียมเราสามารถสแกนพื้นที่ได้ความเข้มแข็ง ของสังคมของครอบครัวถ้ามันไม่มีคนต้องการไม่มีคนเสพไม่มีคนใช้ มันจะเข้ามาทำไมมันไม่รู้มันจะขายใครเพราะฉะนั้นองค์กรที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้ามาช่วยเยียวยาแล้วก็ให้คำแนะนำอบรมทำให้ครอบครัวเข้มแข็ง
คุณนราพัฒน์กำลังจะบอกว่าให้เพิ่มเทคโนโลยีอุปกรณ์คือคุณนราพัฒน์กำลังจะบอกว่าปัญหานี้มันไม่เจอใช่ไหมไม่ใช่ว่าเจอแล้วไม่จับ
ถูกต้อง มันมีทั้งสองอย่างเมื่อเข้ามาแล้วหลุดเข้ามาแล้วกระบวนการการตรวจสอบหรือการจับกุมเนี่ยมันมีช่องโหว่จริงๆถามว่าคนจับกับคนตรวจสอบเนี่ยมันคือคนคนเดียวกันแล้วมันจะแก้ยังไงหลายพรรคบอกว่าจับเป็นรูปตำรวจก็คือว่าคนที่จับกุมมาคุณอยู่เฉยๆคุณจับมาแต่ไอ้คนสอบสวนสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันควรจะเป็นอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ขอปิดท้ายเรื่องนี้ที่คุณสิทธา
ที่ทางคุณวิโรจน์คุณหมอชลน่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยผมว่าเต็ม10ไม่หักแล้วแต่ว่าการ react หรือคำตอบครับของฝั่งรัฐบาลเนี่ย ผมจะผิดหวังตรงนี้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยที่ได้ยินเนี่ยคือบอกว่าคิดว่าปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ได้หรือจะบอกว่ามันเป็นวาทกรรมมันเป็นปัญหาที่พูดอยู่ซ้ำๆผมก็ดีใจอยู่จุดหนึ่งนะครับที่บอกพูดซ้ำๆแสดงว่าคุณทราบปัญหาแล้วต้องกลับมาดูว่าจุดแข็งของ2ป3ปอะไรเนี่ยคืออะไรมันคือเรื่องความมั่นคงครับ ถ้าคุณทำความมั่นคงให้ดีนะเศรษฐกิจคุณจะบกพร่องอย่างที่ผ่านมาปราบปรามโควิดบกพร่องอย่างที่ผ่านมาเรื่องสวัสดิการสังคมเรื่องอะไรก็ว่าไปเนี่ยคนยังพอให้อภัยได้ แต่จุดแข็งซึ่งต้องเป็นเรือธงของทั้ง3ปคือเรื่องความมั่นคง คุณออกกฎหมายที่เข้มงวดแต่มีการบังคับใช้ที่หย่อนยานและปล่อยให้ส่วยเต็มบ้านเต็มเมืองคำตอบที่จะบอกว่าพูดซ้ำอยู่นั่นน่ะวาทกรรมมันเป็นปัญหาเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนลูกหลานเขาติดยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วยังมาภูมิใจว่าจับได้เยอะล่าสุดก็บอกว่าเพื่อให้มีตำแหน่งอยู่ได้เพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะรับราชการอยู่ได้และเจริญก้าวหน้าต้องส่งเงินให้นายเขาก็ต้องไปรับส่วยรับอะไรจากผิดกฎหมายไงมันถึงเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่มา8
ล้มเหลว
ปีแล้วแม่งแย่ลงเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเนี่ย
มันกระทบนิดนึงเพราะว่าคำว่าผมหมายถึงวาทกรรมเพราะว่าผมก็ฟังอยู่มันคือแป้งมันก็เป็นการเมืองอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ว่า มันพยายามโยงว่ารัฐบาลเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งผมก็ยืนยันว่าคนในรัฐบาลทุกคนเนี่ย ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็มีนโยบายอย่างเต็มที่ในการปราบปรามแต่ว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนก็เรื่องของเจ้าหน้าที่เรื่องของข้าราชการด้วย